ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติสร้างวินัยในการใช้จ่ายและก็ออมเงิน เราส่วนมากเนี่ยมักจะตั้งคำถามในเรื่องการเงินว่า เราจะทำยังไงเราถึงจะรวย ทำยังไงเราจะมีเงินเก็บ หากตอนนี้คุณกำลังมีคำถามว่าทำยังไงเงินในบัญชีถึงจะงอกเงยเข้าขั้นเศรษฐี แน่นอนครับ เศรษฐีมักจะตื่นเช้า เศรษฐีมักจะมีพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าเหลือเฟือ เพราะว่าเขาจะเลือกซื้อแต่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับราคา แล้วก็การใช้งานมากกว่า การที่จะมีเสื้อผ้าราคาถูก ที่ไม่รู้ว่าจะใส่ไปสถานการณ์ไหนดี เศรษฐีจะซื้อของจากร้านค้าจริงๆ มากกว่าร้านค้าออนไลน์ เพราะว่าร้านค้าออนไลน์จะมีวิธีที่ทำให้เราเพลิดเพลินกับการใช้จ่าย อีกทั้งกดสั่งสินค้าอย่างง่ายดาย มากกว่าการที่เราเนี่ยจะหยิบจับเงินสดจ่ายพ่อค้าแม่ค้าเลยนะครับ จนทำให้เราหลงลืมไปว่าเราใช้เงินไปมากเท่าไหร่แล้ว เศรษฐีมีบัญชีธนาคารอย่างน้อยสองบัญชี เพื่อให้แยกเงินเก็บที่ใช้ได้กับใช้ไม่ได้ ออกจากกันอย่างเด็ดขาด เศรษฐีจะไม่เก็บของที่มีค่ารวมกันไว้ที่เดียว เพื่อลดความเสี่ยงในกรณีที่อาจจะเกิดอาชญากรรม เศรษฐีมีนิสัยการใช้เงินแล้วก็เก็บเงินอีกมากมาย ที่แตกต่างจากคนทั่วไป ซึ่งเราอาจจะคาดไม่ถึง จงสำรวจดูว่าวันนี้คุณมีนิสัยเศรษฐีมากน้อยแค่ไหน คุณเป็นคนทำงานกลางคืนที่ทำงานจนดึกดื่น หรือว่าเป็นคนตื่นเช้าที่ตื่นและไปทำงานแต่เช้า เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความลับของการมีเงินก็คือ วิธีการใช้เวลาของแต่ละคนนั่นเอง เราทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าสร้างมูลค่าแตกต่างกัน การบริหารแล้วก็การใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะพลิกชีวิตการเงินของคุณได้ จากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยเฉพาะช่วงเช้า ซึ่งมีความสำคัญเป็นพิเศษ หากคุณนอนดึก โอกาสของคุณในช่วงเช้าก็จะหายไป สงสัยใช่ไหมครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเงินอย่างไร ลองคิดดูสิครับว่า เวลาที่เราเนี่ยลนลานออกจากบ้าน เรามักจะลืมของได้ง่ายจริงไหม เช่น เอ๊ะ ฉันลืมกระเป๋าตังค์ ฉันลืมเครื่องสำอาง ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวตอนกลางวันค่อยออกไปซื้อเครื่องสำอางก็แล้วกัน เป็นต้น ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าคุณวางแผนเป็นอย่างดี มีเวลามากพอในตอนเช้า คุณก็จะสามารถใช้เวลาเตรียมตัวตัวเองเนี่ยได้อย่างเต็มที่ ตรวจสอบว่าตัวเองหลงลืมอะไร ต้องทำอะไร มีแผนอะไร เป็นต้น ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยประหยัดเงินค่าใช้จ่ายไปได้ หากคุณมีเวลามากพอในการเริ่มต้นแต่ละวันในตอนเช้า คุณจะสามารถบริหารเวลาในวันนั้นได้ อย่างเป็นระเบียบแบบแผน คนที่สามารถบริหารเวลาได้ ได้ดีพอๆกับเงิน คุณจะเป็นคนที่เก่งเรื่องการจัดการเงินอย่างแท้จริง คนที่เขาประสบความสำเร็จทางธุรกิจส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนที่ตื่นเช้า การไม่ลนลาน คือหัวใจสำคัญของการใช้เวลาเป็น คุณเล่น Facebook และ ไลน์ เล่นบ่อยๆ หรือแทบไม่เล่นเลย ในเวลาหนึ่งวันของเรามักจะมีบางช่วงเวลาครับ ที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่าทางการเงินเลย หรือไม่ก็เป็นเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เช่น เวลาที่เราใช้ดูโทรศัพท์ ไถฟีดข่าวเล่น ดูโทรทัศน์ ใช้โซเชียลมีเดีย เป็นต้น คือบางครั้งเนี่ยการใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ ก็เรียกว่าการงอกเงยนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้โซเชียลมีเดียแบบว่าไถไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ มันก็จะหมดเวลาไปทั้งวันจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นกุญแจสำคัญก็คือ การใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์ เวลาของคุณจะต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันงอกเงย โซเชียลมีเดียถูกสร้างขึ้นมา ให้เราทุกคนเนี่ยใช้เวลาและใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย อย่าปฏิเสธนะครับว่าเราไม่ได้หลงใหลในโซเชียลมีเดีย มีกี่คนในที่นี้ครับ เคยเสียเวลากับการไถฟีดข่าว สุดท้ายก็เที่ยง บ่าย สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป คุณจะมีคุณภาพในการใช้โซเชียลมีเดีย ถ้าเกิดว่าอยากใช้จริงๆ เช่น ดูอะไรเรื่อยเปื่อยนะ ดูอะไรเล่นๆ หรือดูเพื่อเติมความรู้ก็ได้ครับ อาจจะกำหนดระยะเวลา เช่น ฉันจะเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย หนึ่งชั่วโมงต่อวัน เป็นต้นครับ เมื่อคุณนัดกับใครแล้วจะต้องตรงเวลา เวลาสามารถแปลงค่าเป็นเงินได้ เช่น ถ้าค่าจ้างของคุณคือชั่วโมงละ สองพัน บาท เวลาหนึ่งชั่วโมงของคุณก็จะมีราคา สองพัน บาท เป็นต้น ตู้เสื้อผ้าของคุณมีเสื้อผ้าเต็มตู้ หรือว่าตู้โล่ง ผู้หญิงแทบทุกคนน่าจะมีเสื้อผ้าเต็มตู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็มักจะมีเสื้อผ้ามากกว่าผู้ชาย ในกรณีนี้เนี่ย การมีเสื้อผ้าเยอะมันหมายความว่า คุณใช้เงินไปกับเรื่องแฟชั่น การแต่งตัวเยอะมาก ฉะนั้น คุณคงนึกภาพออกใช่ไหมครับว่า คนที่เขามีเสื้อผ้าเต็มตู้ น่าจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ คนประเภทนี้อาจจะใช้จ่ายเงินสิ้นเปลือง หรือว่าขาดทุนไปมากกว่านั้นอีก ประการแรกก็คือ รายจ่ายเกี่ยวกับเสื้อผ้าเนี่ย ไม่ได้เกิดเฉพาะตอนที่เราจ่ายเงินซื้อนะครับ แต่ว่าอาจจะเกิดจากค่าซักผ้า ค่ารีดผ้าที่เราไปจ้างเขา หรือว่าเราไปหยอดเหรียญแบบนี้เป็นต้น เราสามารถคำนวณค่าของเวลาเป็นเงินได้ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เรายังสามารถคำนวณค่าของพื้นที่เป็นเงินได้ด้วย ตัวอย่างที่เข้าใจง่ายเช่น เวลาที่เราย้ายบ้านเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการขนย้ายก็จะแพงมากขึ้น ตามจำนวนของที่คุณย้ายจริงไหมครับ การซื้อเสื้อผ้าเราจะต้องเลือกเสื้อผ้าอย่างละเอียดถี่ถ้วน และยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรารู้จักเสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเองเป็นอย่างดี ถ้าเราซื้อเสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเอง เหมาะกับหน้าที่การงานหรือว่าโอกาสที่จำเป็น แบบนี้ตู้เสื้อผ้าก็จะไม่รกตา เพราะว่ามีแต่เสื้อผ้าที่จำเป็นต้องใช้ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากมักจะบอกว่า เอ๊ะ ฤดูหนาวเนี่ย ฉันอาจจะได้ใส่ชุดนี้ก็ได้ เอ๊ะ ถ้าฉันไปสถานการณ์นี้ ฉันอาจจะต้องใส่ชุดนี้ก็ได้ เป็นต้น คนส่วนมากเนี่ยยังตัดใจทิ้งเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไม่ได้ ก่อนอื่นเลยคุณจะต้องลองรวบรวมเสื้อผ้าเหล่านั้น ใส่กล่องพลาสติกใบใหญ่ดู และสุดท้ายคุณจะรู้ว่าคุณมีทรัพย์สินที่เป็นเสื้อผ้ามากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยยิ่งโล่งยิ่งดี ใส่แต่เสื้อผ้าที่จำเป็นเท่านั้น และเวลาที่คุณชอบไปซื้อของกิน คุณชอบซื้อตุนไว้ หรือว่าซื้อทุกวัน คุณชอบตุนคราวละมากๆ หรือว่าซื้อทีละนิดก็พอ เมื่อไล่สาเหตุไปเรื่อยๆ จะพบต้นตออยู่ที่จุดหนึ่งก็คือตู้เย็นของคุณ เพียงดูตู้เย็นคุณจะแยกแยะได้ทันทีว่า คนไหนใช้เงินสิ้นเปลืองโดยไม่รู้ตัว และคนไหนที่ไม่ใช่ ประการแรก ตู้เย็นที่มีของกินอัดเต็มตู้ จนแทบไม่มีที่ว่างเลย คือตู้เย็นของคนที่เก็บเงินไม่เก่ง เพราะอาหารมีอัดแน่นเต็มตู้ ทำให้ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในตู้บ้าง และน่าจะมีอาหารที่หมดอายุแล้วหรือเปล่า อุตส่าห์เสียเงินซื้อมาทั้งที แต่หากต้องทิ้งอาหารนั้นไป โดยที่ทั้งๆที่อาจจะไม่มีโอกาสได้กินด้วยซ้ำ การซื้อของตุนคราวละมากๆ กับการซื้อทีละครั้ง แบบไหนเป็นวิธีที่ได้กำไร และแบบไหนเป็นวิธีที่ขาดทุน สรุปก็คือ คนที่ขาดทุนได้ง่ายก็คือ คนประเภทซื้อของตุน คุณอาจจะคิดว่าการซื้อของกินราคาถูกมาตุนไว้ตอนที่ลดราคา ดูเหมือนจะได้กำไร แต่การซื้อของในปริมาณมาก จะทำให้จัดการตู้เย็นลำบาก และเป็นการสะสมของในตู้เย็น ดังนั้น ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่เกียจแล้วล่ะก็ จงจัดระเบียบตู้เย็นให้เรียบร้อย คุณยิ่งควรหลีกเลี่ยงการซื้อของมาตุนจะดีกว่า เมื่อคุณกลับจากข้างนอก คุณนำของทุกอย่างออกจากกระเป๋า หรือว่าทิ้งของไว้ในกระเป๋าอย่างนั้น จุดที่จะบ่งบอกว่าใครเก็บเงินเก่งแค่ไหน นั่นก็คือกระเป๋า หากคุณใส่ของในกระเป๋าเงินอย่างไม่เป็นระเบียบ คุณก็จะหาของที่ต้องการได้ยาก และต้องใช้เวลาหามากกว่าที่ควร บ่อยครั้งที่เราเห็นคนก้มหน้าขมักเขม้นค้นหาของในกระเป๋าแล้วบอกว่าฉันเก็บลิปสติกไว้ตรงไหนเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยภายในกระเป๋าเนี่ยเป็นเพียงพื้นที่เล็กมาก เมื่อเทียบกับตู้เสื้อผ้า ถึงจะเล็กแค่ไหนแต่ก็ดูถูกไม่ได้นะครับ เพราะเจ้าพื้นที่เล็กๆนี่แหละที่อาจจะกลายเป็นแมลงกัดกินเงินของคุณได้อย่างคาดไม่ถึง เพราะว่าเวลาที่หาอะไรไม่เจอ ก็มักจะเข้าห้างสรรพสินค้าเล็กๆ หรือว่าเป็นขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ วิธีการป้องกันเหตุการณ์ตัวอย่างก็คือ ให้คุณลองนำของทั้งหมดเนี่ยออกจากกระเป๋าอย่างน้อยวันละครั้ง เพื่อตรวจสอบดูว่ามีอะไรบ้าง คุณอาจจะคิดว่าอาจจะเอาของที่ไม่จำเป็นออกไป เหลือแต่ของที่จำเป็นเอาไว้นะครับ และคุณจัดการกับตัวอย่างเครื่องสำอาง แล้วก็อาหารเสริมที่ได้รับแจกฟรีอย่างไร เมื่อได้รับก็เก็บไว้หรือว่าคุณทิ้งทันที คุณเก็บสินค้าตัวอย่างที่ได้รับไว้ที่ไหน ลิ้นชัก ในตู้ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเก็บไว้ที่ลิ้นชักใช่ไหม ลิ้นชักในห้องน้ำเนี่ยเป็นที่ที่ไม่ค่อยเตะตา เมื่อไม่เตะตา จึงเป็นที่ที่เราเนี่ยไม่ค่อยจะใช้ประโยชน์ แบบนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะไม่พ้นกลายเป็นโกดังเก็บของตกค้าง เคยเป็นไหมครับที่เก็บของสะสมไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้เลย การรับสินค้าตัวอย่างเนี่ยเป็นเรื่องดี หากเราเนี่ยนำมาใช้เลยแล้วก็เป็นประโยชน์ ก็อาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านได้ แต่ก็ไม่ควรสะสมเอาไว้ สรุปก็คือถ้าเราได้รับแจกมาให้เราใช้เลย ไม่ต้องเก็บไว้นานๆ เราควรเลือกว่าเราจะเก็บสิ่งไหนเอาไว้ หรือว่าควรทิ้งด้วย ความสามารถในการตัดสินใจเนี่ยเป็นทักษะที่จำเป็นแล้วก็ขาดไม่ได้ ในการใช้เงินให้เป็น แล้วก็เก็บเงินของคุณเอาไว้ให้ได้ คุณมีบัตรสมาชิกร้านค้าจำนวนมากหรือว่าไม่มีเลย กระเป๋าสตางค์ของคนที่เก็บเงินไม่ได้มักจะเต็มไปด้วยบัตรสมาชิก บัตรส่วนลด ซึ่งอาจจะปะปนอยู่กับใบเสร็จ บางครั้งเคยเป็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปช้อปปิ้งที่ไหน คุณก็เก็บบัตรส่วนลดเอาไว้ กระเป๋าสตางค์ของคนที่เก็บเงินได้นั้น แม้จะมีบัตรสมาชิกร้านค้าเหมือนกัน แต่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเลือกเฉพาะบัตรของร้านค้าที่เขาใช้บริการเป็นประจำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นประจำ ก็เก็บบัตรนี้ได้ เราจะทำอย่างไรกับใบเสร็จ เราควรจะรับหรือไม่รับดี คนที่กระเป๋าสตางค์เนี่ยเต็มไปด้วยใบเสร็จ มักจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่ได้ คนเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถจัดระเบียบหรือจัดการสิ่งต่างๆได้ จึงมีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นคนที่หละหลวมเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นการไม่รับใบเสร็จเลยจะเท่ากับว่าเป็นคนเก็บเงินเก่งใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ การไม่รับใบเสร็จเนี่ยจะทำให้คุณเข้าใกล้ลักษณะของการเป็นคนที่บริหารจัดการเงินไม่อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการเก็บใบเสร็จรับเงินคือคลังข้อมูลชั้นดี เพราะมันจะเป็นข้อมูลให้กับคุณว่าคุณใช้จ่ายมากน้อยเพียงใด เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ทำบัญชีควบคุมรายรับรายจ่ายได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะแบ่งใบเสร็จเป็นหมวดหมู่ตามสินค้าก็ได้ คุณอาจจะควบคุมการใช้บัตรเครดิตทุกเดือนด้วย โดยดูจากบิลค่าบัตรเครดิตเป็นต้น และในแต่ละวันคุณควรจะนำใบเสร็จที่ได้รับจากกระเป๋าสตางค์เนี่ยออกอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพื่อทบทวนประวัติการซื้อของตัวเอง จงทบทวนเนี่ยรายรับรายจ่ายของตัวเองในแต่ละวัน และคิดจากใบเสร็จนั้น เพื่อเป็นข้อมูลอ้างอิงว่าคุณควรจะบริหารจัดการค่าใช้จ่ายอย่างไร คุณมีเงินในกระเป๋าสตางค์เท่าไหร่ คนส่วนมากเนี่ยไม่อยากจะใช้จ่ายเยอะก็เลยพกเงินแบบน้อยนิด เพราะฉะนั้นถึงเวลาเนี่ยบางครั้งมีอุบัติเหตุคุณก็ต้องไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ คุณก็ต้องเปิดบัญชีไว้อยู่ตลอด คุณก็ต้องกดอยู่ตลอด คุณต้องไปที่ตู้ธนาคารตลอด นอกจากเสียเวลาแล้ว คุณยังกดมากขึ้นด้วยนะครับ และสุดท้ายคุณก็เสียค่าธรรมเนียมในการเบิกจากธนาคาร เพราะฉะนั้นควรมีเงินติดกระเป๋าบ้าง เพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนอาจจะชวนไปสังสรรค์ บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องไปกินมื้อกลางวัน หรืออาจจะต้องไปกับเพื่อนๆเป็นต้น ควรจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยพอประมาณที่คุณจะใช้จ่าย ค่าเดินทาง ค่าอาหาร หรืออาจจะเป็นค่าสังสรรค์บ้างนะครับ คุณควรชำระเงินด้วยวิธีไหน เงินสดหรือว่ารูดบัตรเครดิต หลุมพรางของบัตรเครดิตมีอยู่สามประการก็คือ บัตรเครดิตจะช่วยยกระดับการใช้ชีวิตของคุณไปโดยปริยาย ประการที่สองก็คือ คุณสามารถกดเงินสดได้ง่ายๆจากบัตรเครดิต ประการที่สามก็คือ คุณสามารถสะสมแต้มได้ เมื่อคุณสมัครบัตรเครดิต คุณจะสามารถซื้อของได้ จนถึงเพดานจำนวนเงินที่ธนาคารกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยคนส่วนมากรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจการใช้จ่ายมากขึ้น และอยากจะลองใช้ชีวิตที่มีระดับเกินตัว เพราะฉะนั้นคุณควรใช้เงินสดจะดีกว่า เวลาที่ไม่มีเงินสดเนี่ยคุณยังสามารถใช้บัตรเครดิตกดเงินได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยไม่มีเงินจริงๆ คุณควรจะบอกตัวเองว่า ฉันควรจะบริหารจัดการเงินให้มีเงินสดใช้จ่ายมากกว่าที่จะกดบัตรเครดิต บัตรเครดิตเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคนที่เก่งในการควบคุมบัญชีรายรับรายจ่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดี ก็สามารถใช้บัตรเครดิตให้เป็นประโยชน์ได้ ทำอย่างไรกับสลิปเงินเดือน ควรจะเก็บรักษาอย่างดีหรือว่าทิ้งทันที แท้จริงแล้วเนี่ยสลิปเงินเดือนเนี่ยเต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย คุณควรจะเก็บเอาไว้ เพราะว่าจะได้ดูว่ารายได้คุณมีเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับบิลค่าใช้จ่ายของคุณที่อาจจะไปช้อปปิ้ง ไปฟิตเนส ไปซื้ออาหาร เอามาเทียบกันนะครับ แล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วย คุณควรจะจดบันทึกรายรับรายจ่าย จดอย่างละเอียดหรือเปล่า หรือว่าไม่จดเลย สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด เพื่อให้คุณเห็นภาพรวมว่าอะไรเป็นต้นเหตุของรายรับ อะไรเป็นต้นเหตุของรายจ่าย คุณอาจจะเริ่มบันทึกค่าใช้จ่ายผ่านสมุด ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณจะเก็บเงินได้อย่างไร คุณมีค่าใช้จ่ายแค่ไหน คุณมีรายรับมากแค่ไหน เพื่อที่คุณจะถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันจะเริ่มจัดการเงินได้หรือยัง คุณชอบซื้อของในช่วงลดราคามากแค่ไหน ซื้อบ่อยหรือว่าไม่ค่อยซื้อเลย คนส่วนมากพอถึงเวลาที่ต้องลดราคา คนจำนวนมากเนี่ยจะรู้สึกร้อนรนต้องรีบ คนส่วนมากมักจะบอกว่าฉันควรจะซื้อของเนี่ยในช่วงลดราคาสิ จะได้ดูว่าลดรายจ่ายในบัญชีอย่างชาญฉลาด จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ ยิ่งชอบซื้อช่วงลดราคาเท่าไหร่ คุณจะเห็นว่าคุณช้อปปิ้งมากกว่าเดิมจริงไหมครับ ประเภทเห็นของถูกเมื่อไหร่ ตาจะเป็นประกายทันที แบบนี้เป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ครับ เหตุผลก็คือช่วงลดราคาเนี่ยเขามักจะทำเพื่อกระตุ้นพฤติกรรม ถ้าเราเนี่ยเผลอซื้อเยอะจนเกินไป สุดท้ายก็เป็นเงินจำนวนมากอยู่ดี เพราะฉะนั้นคนที่เขาเก็บเงินอยู่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดี และท่องจำขึ้นใจว่าฤดูลดราคาเนี่ยมีแต่จะทำให้เงินสิ้นเปลือง ฉันจะไม่ไปเด็ดขาด แต่อย่างไรก็ตาม การซื้อของมากเกินไปในช่วงลดราคา จะทำให้คุณขาดทุนได้ แต่การไม่ใช้ประโยชน์จากช่วงลดราคา ก็จะทำให้คุณขาดทุนได้เหมือนกัน ช่วงลดราคาเนี่ยมีข้อดี ก็คือว่าคุณสามารถซื้อของในราคาถูกกว่าราคาป้าย แต่ข้อเสียก็คือ คุณมักจะซื้อของที่ไม่อยู่ในรายการที่จะซื้อ เพราะฉะนั้นคุณก็แค่ตัดส่วนข้อเสียตรงนี้ออก จริงอยู่ว่าคุณไม่ควรซื้อของมากมายเพราะว่าราคาถูก แต่ทว่าสินค้าที่คุณอยากได้มานานเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงลดราคา มันก็อาจจะเป็นโอกาสที่คุณจะซื้อมาไว้ครอบครอง เคล็ดลับการใช้ประโยชน์จากการลดราคาข้อหนึ่ง จดรายการของที่จำเป็น แล้วซื้อของที่จำเป็นและลดราคา ข้อสอง ห้ามซื้อหลายชิ้น บอกตัวเองว่าอาจจะซื้อสามชิ้น สี่ชิ้นเป็นต้น อย่าเกินโควต้า อันที่สาม กำหนดเพดานจำนวนเงินที่จะใช้ในช่วงลดราคาเป็นต้น และคุณชอบซื้อของช่องทางไหน ร้านค้าจริงๆ หรือว่าสั่งซื้อของจากร้านค้าออนไลน์ ข้อดีที่สุดของการสั่งซื้อออนไลน์ มันก็คือความสะดวก ความง่าย การซื้อของออนไลน์เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยได้ประหยัดเวลา ได้ประหยัดเงินไหม คำตอบคือไม่ครับ คนส่วนมากมักจะคิดว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ยมันประหยัดเงินประหยัดเวลา แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปหน้าร้านจริงๆ จะช่วยคุณประหยัดได้มากกว่า แต่ถามว่าถ้ามีสินค้าบางอย่างที่คุณเนี่ยไม่อยากออกจากบ้าน แล้วจำเป็นต้องสั่งออนไลน์ การสั่งซื้อของออนไลน์ก็มีความสะดวก ถ้าเกิดว่าคุณสามารถควบคุมปริมาณที่คุณใช้จ่ายได้ เว็บไซต์ซื้อของออนไลน์เนี่ยก็เหมือนกับการซื้อของลดราคาครับ ถ้าหากคุณรู้จักใช้อย่างพอเหมาะ มันก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยสะดวกแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ เพราะบางครั้งมันอาจจะมีโปรโมชั่น และบางครั้งถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นต้องเลี้ยงลูก หรือว่าดูแลครอบครัว คุณไม่มีเวลา คุณก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ แต่ว่าอาจจะจำกัดปริมาณ หรือว่าเพดานเงินในการใช้จ่าย เวลาที่มีของที่คุณอยากได้ คุณควรจะรีบซื้อก่อน หรือว่าควรคิดหนักก่อนที่จะซื้อ คนส่วนใหญ่เนี่ยติดนิสัยซื้อของที่ตัวเองอยากได้ทันที จึงมักจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ การรอคอยเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญอย่างหนึ่งในการเก็บเงินนะครับ การรอคอยเวลาจะช่วยให้คุณเนี่ยหาเงินได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีเงินสำรองไว้แล้ว เพราะฉะนั้นจึงควรสร้างนิสัยเก็บเงินให้พอก่อน แล้วค่อยซื้อ ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วก็ไปซื้อ จงอดทนรอให้ได้ เวลานัดกินข้าวกับเพื่อน คุณจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้าน หรือควรจองร้านอาหารดี การจัดปาร์ตี้ที่บ้านกำลังเป็นที่นิยม การได้กินดื่มสังสรรค์กับพรรคพวกที่รู้ใจเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยนะครับ การจัดปาร์ตี้ที่บ้านย่อมคุ้มกว่า การที่คุณไปทานข้างนอกแน่นอนครับ เหตุผลที่คุ้มกว่าก็คือข้อหนึ่ง นั่งได้นาน ข้อสอง ไม่ต้องจ่ายเงินที่ไม่จำเป็น เช่น ค่าทิปของเด็กเสิร์ฟ เป็นต้น ข้อสามเนี่ย แขกก็ประทับใจเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็จะสะดวกกว่าที่ร้านนะครับ ข้อต่อมา คุณมีบัญชีธนาคารกี่บัญชี บัญชีเดียวหรือว่าสองบัญชีขึ้นไป คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาเก็บเงินเก่ง เขามักจะมีสองบัญชีขึ้นไป การมีบัญชีธนาคารเพียงหนึ่งบัญชี จะทำให้คุณขาดทุนเพราะว่าเอาเงินใช้จ่าย แล้วก็เอาเงินเก็บเนี่ยมาปะปนกัน คุณจะต้องเริ่มบริหารจัดการทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝากเงิน ถอนเงิน จะต้องแยกบัญชีทั้งหมด และจะต้องออมเงินก่อน ค่อยไปใช้จ่าย คุณออมเงินเป็นรายเดือนหรือว่ารายปี คนส่วนมากเนี่ย ถ้าออมรายปีก็ไม่อยากจะจ่ายเงินก้อนใหญ่ ถ้าออมเป็นรายเดือนก็รู้สึกว่าจะต้องเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณ จริงๆแล้วเนี่ย การบริหารจัดการเงินไม่จำเป็นต้องรอใช้ตอนเกษียณก็ได้นะครับ เราสามารถแบ่งเงินบางส่วนเนี่ยจากที่เราออมไปเที่ยวอย่างนี้เป็นต้น ไปซื้อกระเป๋าที่เราชอบ คือจัดการเรื่องการเก็บออม แล้วก็จัดการเรื่องการใช้จ่าย หรือว่าอาจจะใช้กระปุกเพลย์นะครับ เป็นกระปุกที่ใช้จ่ายเล่นทุกๆเดือน เอาไว้ใช้จ่าย เช่น อยากกินอะไรก็ไปกิน อยากซื้ออะไรก็ซื้อ คือแบ่งเล่น แบ่งเก็บ แบ่งใช้จ่ายนะครับ เป็นสัดส่วน ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรอใช้ตอนอายุหกสิบ แบบนี้เนี่ย มันทำให้คุณไม่มีความสุขในการเก็บเงิน แล้วก็ไม่มีแรงจูงใจนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้คุณมีเงินคือ หารายได้เพิ่ม เมื่อหารายได้มาแล้วเนี่ย แบ่งเก็บออม แบ่งใช้จ่าย แล้วก็แบ่งไปลงทุน จงทำทุกอย่างเพื่อทำให้เงินเติบโต ไม่ใช่รอแค่ดอกเบี้ยในธนาคาร และหากคุณจะทำประกัน ให้ทำประกันแบบให้ความคุ้มครองสูง ทำประกันแบบให้ความคุ้มครองต่ำเท่าที่จำเป็นก็พอแล้ว และข้อสุดท้ายปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อย่างถูกต้อง เพราะว่าไลฟ์สไตล์ที่คุณใช้เนี่ยจะทำให้คุณเก็บเงินได้และไม่ได้ จงถามตัวเองว่าไลฟ์สไตล์แบบไหนเนี่ยที่คุณอยากจะมีจะเป็น แต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นที่คุณเนี่ยอยากจะมีวิถีชีวิตที่ต้องการ คำตอบเดียวก็คือหาวิธีทำรายได้เพิ่มแค่นั้นเองครับ อย่าประหยัดเพียงอย่างเดียว แต่ต้องหารายได้เพิ่มด้วย นั่นคือหลักเกณฑ์ของความมั่งคั่ง และนี่เป็นสรุปสั้นนะครับ ของนิสัยเศรษฐีทำแบบนี้ถึงเก็บเงินได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ